สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียน Destiny Class นะคะหรือว่าบทเรียนชะตาชีวิต เป็นการต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การฝึกอบรมเพื่อนำไปสู่จุดหมายในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเล่มที่ 2 ในเรื่องของพลังของนิมิตนะคะยังอยู่ในเล่มที่ 2 เป็นเรื่องพลังของนิมิต แต่วันนี้เราไปในบทที่ 4 แล้วนะคะเราไปในบทที่ 4 แล้วเป็นเรื่องของนิมิตแห่งการปกครองโดยคน 12 คนนิมิตแห่งการปกครองโดยคน 12 คนย้อนไปสักนิดนึงบทที่1วันเราพูดเรื่องอะไรบทที่1เราพูดถึงว่านิมิตคืออะไรบทที่2เราพูดถึงหลักการของนิมิต G12 และบทที่3เราพูดถึงรากฐานที่มั่นคงวันนี้เป็นบทที่4นิมิตแห่งการปกครองโดยคน 12 คนซึ่ง บทนำในวันนี้นะคะจะมาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อที่5ถึงข้อที่6บอกว่าพระองค์จึงพาอับรามออกมากลางแจ้งแล้วตรัสว่ามองดูฟ้าถ้าเจ้านับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปเถิดแล้วพระองค์ตรัสว่าพงพันธุ์ของเจ้าจะมากมายเช่นนั้นอับรามก็เชื่อพระเจ้าความเชื่อนั้นพระองค์ทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนะคะหลักการพื้นฐานจริงๆชีวิตของเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อใหม่ไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อเดิมไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือใครก็ตามนะคะเราจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงหลักพื้นฐานของการสร้างมโนภาพในใจแล้วนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าก็ฝึกสอนอับราฮัมให้สร้างมโนภาพก็คือมีความคิดมีจินตนาการมีสิ่งที่หวังเอาไว้ยังไม่เป็นจริงนะแต่มันเกิดขึ้นแล้วในภาพมโนของเราอ่ะ ปัจจุบันเราใช้คำว่ามโนในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะแต่จริงๆเนี่ยคริสเตียนน่ะจำเป็นที่ต้อง พระเจ้าก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงเจ้าเนี่ย สอนเสมอว่าการมองคือการเป็นเจ้าของล่วงหน้า ให้ออกไปมองดูดวงดาวเนี่ยถ้านับได้พงพันธุ์ของเจ้าก็จะเป็นแบบนี้และในทุกๆวันอับราฮัมก็ออกไปมองดูดวงดาวและภาพในมโนของท่านท่านก็มองว่าท่านจะเป็นบิดาของคนมากมายคนมากหลายจะมีฝูงชนมากมายที่ได้รับพระพรผ่านทางชีวิตของท่านแล้วในที่สุดสิ่งเหล่านี้สำเร็จเป็นจริงมันก็เหมือนกับชีวิตของเรานะคะเราจำเป็นที่จะสู่ไปพื้นตรงนี้ด้วยแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับนิมิตของ G12 ก็คือว่านิมิต G12 อ่ะเป็นเครื่องมือที่พระเจ้ามอบให้กับลูกๆของพระองค์ในการที่จะนำการฟื้นฟูมาสู่โลกไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะทำร่วมกันเพื่อนำอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ซึ่งอย่างปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเองเราก็มีนิมิตในการที่จะนำให้คนไทยเชื่อ1ล้านคนภายในปีคศ 2025 ถ้าอินจำไม่ผิดนะแล้วก็มีนิมิตในการ7ล้านคนที่คนไทยจะเชื่อก็คือ 10% ในปีคศ 2030 ไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าลำพังคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งถ้าเราทำในแบบเดิมๆกันเลยเนี่ยไม่มีทางสำเร็จแต่เชื่อไหมคะว่าถ้าคริสตจักรสามารถรับนิมิตตรงนี้ได้แล้วทุ่มเทนิมิตตรงนี้อย่างเต็มที่ทุกๆคริสตจักรร่วมมือกันน่ะเราจะสามารถขยายอาณาจักรของพระเจ้าที่เป็นรูปธรรมได้นะคะแล้วมาดูในประการที่1ด้วยกันเดี๋ยวเอาเรื่องของเราก่อนก็แล้วกันนะเอาเรื่องของเราก่อนประการที่1ก็คือว่า จะต้องจินตนาการถึงการเจริญเติบโตงานรับใช้ของคุณประการที่1นะคะจินตนาการถึงการเจริญเติบโตในงานรับใช้ของคุณเอาล่ะแปลกไหมบทเรียนนี้เป็นบทเรียนของผู้เชื่อใหม่เท่านั้นแต่พระเจ้ากำลังเริ่มพูดกับคุณว่าให้จินตนาการถึงงานรับใช้พื้นฐานของผู้เชื่อใหม่ทุกคนควรจะเข้าใจว่าพระเจ้าเรียกคุณมามีวัตถุประสงค์อย่างเฉพาะเจาะจงพระเจ้าไม่เรียกมาให้คุณรับพระพรเฉยๆแต่พระเจ้าเรียกคุณมาให้คุณรับพระพรเพื่อที่จะเป็นพระพรผู้เชื่อทุกคนจะถูกพัฒนาและสร้างคุณลักษณะชีวิตจนกลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเวลาที่คุณเชื่อในพระเจ้าเนี่ยความคาดหวังของพระเจ้าก็คือว่าคุณจะไม่ใช่เป็นผู้เชื่อตลอดกาลนะคะคุณจะพัฒนาตัวของคุณจากการเป็นผู้เชื่อไปสู่การเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและส่วนหนึ่งแม้เวลานี้คุณเพิ่งเชื่อใหม่ก็จริงคุณยังไม่มีมิติของการรับใช้พระเจ้าเลยแต่พระเจ้าหนุนใจเราจากบทเรียนนี้ว่าอะไรเริ่มต้นจากการจินตนาการถึงการรับใช้ที่เกิดผลในอนาคตของคุณนะคะย้อนกลับไปที่พระธรรมปฐมกาลเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งปฐมกาลบทที่15ข้อที่5และ6บอกว่าพระองค์จึงพาอับรามออกมากลางแจ้งแล้วตรัสว่าจงมองดูฟ้าถ้าเจ้านับดาวได้ก็นับไปเถิดพระเจ้าตรัสว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าก็จะมากมายเช่นนี้อับรามก็เชื่อและความเชื่อนั้นพระเจ้าก็มองว่าเป็นความชอบธรรม อับราฮัมเนี่ยก็เป็นตัวอย่างในพระคัมภีร์บอกว่าอับรามคือก่อนที่พระเจ้าจะเปลี่ยนชื่อเขาเนี่ยเขาชื่ออับรามนะคะแล้วตอนหลังเป็นอับราฮัมอับราฮัมไม่ชักช้าในการฉวยเอาพระสัญญาของพระเจ้าเอาไว้เมื่อพระเจ้าหนุนใจแบบนั้นเขาฉวยพระสัญญาเลยทุกคืนออกไปมองดูดวงดาวแล้วก็จินตนาการว่าเผ่าพันธุ์แล้วก็พงพันธุ์ของเขาจะเป็นแบบนี้และการทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการเสริมความเชื่อในที่สุดพระสัญญาก็เป็นจริงสิ่งเหล่านี้สามารถมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนะคะนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าอะไรก็ตามที่เราสร้างภาพจนมองเห็นในจิตใจระบบประสาทของเขาจะรับรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงๆดังนั้นเราสามารถทำในแบบเดียวกันนี้ได้นะทำในแบบเดียวกันได้คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของการมโนหรือการสร้าง หรือการฝันแบบกลางอากาศนะแต่เวลาที่คริสเตียนจะมีความเชื่อตรงนี้จะต้องมีพระวจนะของพระเจ้ารองรับด้วยเนาะจะมีพระวจนะของพระเจ้ารองรับด้วยแล้วก็สิ่งที่จะหนุนใจว่าจริงๆผู้เชื่อทุกคนน่ะจำเป็นที่จะต้องมีนิมิตที่มาจากพระเจ้า แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามถ้านิมิตของเราไม่ชัดเจนเนี่ยเท่ากับว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างในความเชื่อของเราไม่ถูกต้องอาจจะเป็นความกลัวหรือความสงสัยถ้าสมมติวันนี้อินจะบอกให้ทุกคนจินตนาการถึงงานรับใช้ของคุณในอนาคตบางคนบอกว่าโอ้มันจะเป็นไปได้เหรอแค่คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอนี่ก็คือสิ่งที่ ขัดขวางความเชื่อของคุณแล้วนะคะทุกอย่างเป็นได้ค่ะแล้วก็มันต้องเริ่มต้นให้สำเร็จจากสิ่งที่อยู่ในความคิดของเราก่อนลองตั้งภาพคิดภาพตัวเองสิคะในอนาคตข้างหน้าในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยชีวิตของเราจะอยู่ตรงไหนบางทีบางคนอาจจะมองว่าเห็นภาพของตัวเองยืนอยู่ที่ธรรมาสน์ในการเทศนาสั่งสอนดังนั้นหนุนใจให้เราใช้ความเชื่อตรงนี้ให้นิมิตของเราชัดเจนนะคะแล้วก็เราอาจจะมองภาพว่า บางครั้งพงพันธุ์ของเราก็คือเป็นพงพันธุ์ของผู้รับใช้พระเจ้านะคะ การเจริญเติบโตที่มาจากผลลัพธ์ที่เราได้อุทิศตัวในการอธิษฐานตามทาง ที่ ด้วยตาแห่งความเชื่อและสารภาพออกมาจากปากเนี่ยพระเจ้าจะทำส่วนที่เหลือดังนั้นคือหนุนใจในประการที่หนึ่งเนี่ยเราทุกคนจะต้อง มีภาพของการรับใช้พระเจ้าของเราในอนาคตแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เริ่มรับใช้เลยนะลองจินตนาการภาพนะคะบ้านของเราจะมีกลุ่มเซลล์ที่ทำงานของเราจะมีกลุ่มเซลล์เราจะเป็นหัวหน้าเซลล์เราจะสอนผู้คนมากมายจินตนาการว่าชีวิตของคุณน่ะมีอิทธิพลต่อคนอีกมากมายและพระเจ้าจะทำให้สำเร็จผ่านอะไรผ่านสัมพันธ์ส่วนระหว่างเรา อธิษฐานกับ แล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นใน ภาพออกมาจากทางปากและพระเจ้าจะอวยพรให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จอย่างที่พระในบทเรียนต่างๆนะสอดคล้องกันหมดแหละความฝันเป็นภาษาของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเมื่อเรามีความฝันซึ่งเป็นภาษาของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว เชื่อ ให้ประกาศออกมาเราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกดกเราจะเป็นพี่เลี้ยงเราจะเป็นบางจะมีนิมิตในการเป็นศิษยาภิบาลบางคนมี นิมิตในการเป็นครูบาอาจารย์หรือนิมิตในการที่จะเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วสามารถมีนิมิตตรงนี้ได้นะคะแต่เราต้องมองตรงนี้ให้ชัดเจนและพระเจ้าก็จะอวยพรให้สำเร็จนะคะอันที่สองนะคะข้อที่สองก็คือว่าวาดภาพของพระพรที่อยากได้นะคะวาดภาพของที่อยากได้รับเอาไว้ในใจก็คือเป็นจินตนาการนั่นแหละแล้วก็เสริมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสมุดแห่งความฝันใช่ไหมสามารถนำมาใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ ฝันที่คริสตจักรได้จัดทำขึ้นมาก็คือว่าเป็นสมุดที่สามารถบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เราฝันว่าจะมีนั่นหมายความว่าปัจจุบันยังไม่มีนะแต่บันทึกถึงที่เราอยากมีในอนาคตฝันจะมีในอนาคตเขียนสิ่งเหล่านั้นไปต่อหน้าพระเจ้าทั้งในเรื่องครอบครัวทั้งในเรื่องชีวิตส่วนตัวทั้งในเรื่องของการปฏิบัติรับ ลงวันที่ที่คุณขอแล้วก็เว้นเอาไว้วันที่ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะคะมันเป็นเรื่องของพลังของนิมิตพลังของความเชื่อพลังของความฝันถ้าคุณเขียนแล้วคุณเห็นการตอบที่มาจากพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเชื่อฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีความเชื่อพระเจ้าจะทำให้ความเชื่อที่เรามีเนี่ยสิ่งที่เราเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้หรือว่าภาพที่เราจินตนาการบางคนไม่ใช่แค่เขียนนะคะบางคนไม่ใช่แค่เขียนแต่บางคนน่ะนำรูปมาประกอบด้วยสมมุติว่าคุณจินตนาการว่าไม่ภายนี้ฉันจะต้องแต่งงานไปหารูปประกอบในเรื่องของการแต่ง หรือเราคิดถึงว่าเราจะต้องมีบ้านก็ไปหารูปบ้านในจินตนาการของคุณมาพระเจ้าจะทำรูปนั้นมีชีวิตก็ต่อเมื่อเราวาดภาพนั้นไว้ในจิตใจนะคะอะไรก็ตามที่คุณต้องการในโลกฝ่ายกายภาพคุณพิชิตมันให้ได้ในมิติฝ่ายวิญญาณเสียก่อนนะคะแล้วก็ถ้าคุณทำได้ จะเกิดขึ้นแน่นอนใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่18บอกว่าเพราะว่าเห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เราเห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองก็ถาวรนิรันดร์เราอย่าลืมนะคะจินตนาการเรื่องอื่นๆได้อยากจะมีบ้านอยากจะมีการเงินการงานที่มั่นคงได้แต่อย่าลืมจินตนาการเรื่องของการรับใช้พระเจ้าเพราะว่าถ้าฐานชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเข้มแข็งเนี่ยพระเจ้าจึงจะอวยพรฐานวัตถุให้ พรวัตถุให้มีมากขึ้นนะคะสิ่งที่เราควรจะทำเราทำอะไรได้บ้างจินตนาการถึงการรับใช้ของคุณ จินตนาการถึง การรับใช้ของคุณอย่างของคริสตจักรก็จินตนาการว่าเราจะมีโบสถ์ที่ 1,500 ถูกไหมคะ จินตนาการว่าภาพตอนนั้นคุณอยู่ส่วนไหนในการรับใช้พระองค์จินตนาการถึงฝูงแกะจินตนาถึงกลุ่มเซลล์ของคุณจินตนาการถึงสาวกที่คุณสร้างถวายเกียรติพระเจ้านะคะแล้วก็มีภาพนิมิตที่ชัดเจนในชีวิตของคุณลงทุน พระเจ้าตามลำพังเพื่อให้นิมิตที่คุณได้รับ แล้วก็หนุนสาวก ของคุณน่ะมีส่วนร่วมในนิมิตตรงนี้ด้วยนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำประจำทำอย่างเสมอและสุดเราจะได้เห็นความเป็นจริงนะคะ ที่3นะประการที่3คือการอุทิศตัวอย่างสัตย์ซื่อในการลงมือทำตามนิมิต ว่า นิมิต ไม่ใช่แค่ฝันฝันแล้วเราก็ต้องอุทิศตัวทำตามนิมิตให้สำเร็จ อย่าคิดเพียงแค่ว่าการวิ่งเร็วกว่าจะพาคุณไปไกลกว่าอย่าแค่ว่าการวิ่งเร็วกว่าจะพาคุณไปกว่ามันไม่จริงเสมอไปต้องไปอ่านใน อาจารย์นะคะคนที่ ฉลาดก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไปคนที่ไว จะประสบความสำเร็จเสมอ เจ้า อะไรในปัญญาจารย์บทที่1ข้อที่15อันนี้เอา กำลังพูดถึงข้อที่3 1ก็คือว่า คิดว่าอะไรที่เลว อย่างผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะอย่างผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อย่างน้อยก็จะต้องเดือนถูกไหมฮะถึงจะลูกจะคลอดออกมาได้เนี่ยหลายครั้งนิมิตหรือความฝันของเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเร่งเต็มสปีดและเพื่อให้มันสำเร็จโดย สิ่งหลายอย่างมันจำเป็นที่จะต้องรอเวลาหญิงที่ตั้งครรภ์ต้องรอเวลาการเร่งเวลาคือการฆ่าทารกนะคะการเร่งเวลาคือการฆ่าทารกแต่ในขณะเดียวกันถ้าช้าไปอ่ะก็ไม่ดี หนุนใจเราก็คือว่าเวลาความสำเร็จอะไรที่จะเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้เป็นช่วงเวลาแค่ประเดี๋ยวประดาวอ่ะแม้แต่พระเยซูยังต้องมีเวลาในการสร้างสาวกของพระองค์พระองค์ใช้เวลา3 ปีครึ่งในการสร้างสาว ปัจจุบัน ดังนั้นวันนี้อยากจะทำเราอยากจะพิชิตหลายสิ่งหลายอย่าง สัตย์ซื่อในการทำตามนิมิตแล้วก็ไม่เร่งอะไรจนเกินไปนะคะไม่เร่งอะไรจนเกินไปเพราะเหมือนแบบถ้าเราคิดถึงภาพของมารดาที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยการเร่งอะไรจนเกินไปคือการฆ่าทารกแต่การที่รอช้าเกินไปก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าทารกเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยให้มันมีเวลาที่เหมาะสมและสิ่งที่พระเจ้าจะหนุนใจเราเพราะว่าวันนี้เราพูดถึงนิมิตในเรื่องของการสร้างทีมใช่ไหมการปกครองโดย12คนเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้น มีทีมแล้วก็ใช้เวลาอย่าท้อใจง่าย 3.2 ก็คือว่า ตามนิมิตทุกขั้นตอนผ่านทีมงาน 12 คนทำตามนิมิตทุกขั้นตอนผ่านงาน 12 คนในปัญญาจารย์บทที่ 1 ข้อที่ 10 อะไรที่คดก็จะทำให้ตรงไม่ได้และอะไรที่ขาดอยู่ก็จะนับให้ครบไม่ได้อะไรคือความสมบูรณ์ความสมบูรณ์ในทางของ เราแล้วก็ พระเยซู อัครสาวก 12 คน นาฬิกามีตัวเลขอยู่ 12 นับเป็นเวลากลางวันและนับเป็นเวลากลางคืน นั้นเนี่ยอะไรที่ไม่สามารถที่จะนับได้ดังนั้นหลักการ G12 ทำไมจะต้องเป็นเลข 12 ก็เพราะว่าเป็นเลขที่ เราตั้งขึ้นไว้เพื่อเป็นความสมบูรณ์ ในหนึ่งคนเวลาที่คุณจะสร้างทีมในหนึ่งคน จะสร้างสาวกมันไม่ได้เป็นในรูปแบบที่มันเกินไปคุณไม่สามารถทำได้ มันคือสามารถทำได้จริงและถ้า แต่ละคนสามารถสร้าง 2 แล้ว12 2อินบอกเลยว่า3รุ่นเท่านั้นน่ะเราจะสามารถมี พระเจ้าไปแตะที่หลักพันได้และคิดดู เหล่านี้เกิดขึ้นในทุกๆคริสตจักรในประเทศไทย แต่คนจำนวนเป็นล้าน เราทำได้อยู่แล้วนะคะมันต้องไม่ใช่กำลังของใคร หนึ่งไงเมื่อก่อนเวลาที่เรารับใช้พระเจ้า1คน10คนอย่างเงี้ยศิษยา แลคนทั้งโบสถ์มันเป็นไปการที่เราจะทำให้เราเติบโต การของการปกครองของ G12 ก็คือว่า ทุกคนเติบโตไปได้ด้วยกันคุณ หนึ่งเป็นส่วนสำคัญในอาณาจักรของพระเจ้า ทีมงานและคุณสามารถสร้างทีมได้ เจ้ามองเห็นในตัวคุณนะคะ พระเยซูติดต่อ ชนจำนวนมากเป็นครั้งคราวแต่กับอีกคนอีก12คนคือกลุ่มที่ ใช้ชีวิตด้วยอย่างต่อเนื่องพระเจ้าให้เราได้เห็นความการที่เราจดจ่ออยู่กับใครอีกสัก12คนแล้ว เนี่ยนำให้พระเยซูสามารถนำฝูงชนได้ความสำเร็จของเราไม่ได้ จากอื่นใดอย่างหนึ่งอย่างใดเลยนะคะแต่ว่าอยู่ เราได้ลงมือในการสร้างรากฐาน ของชีวิตแล้วก็สร้างรากฐานของอาณาจักรของพระเจ้าการที่เราเจาะ คือพระมหาบัญชาของพระเจ้าให้เราประกาศให้เราเป็นพยานไม่ใช่ แต่ให้เราสร้างสาวกด้วยถ้าเราแค่ประกาศและ โดยละเลยการสร้างสาวกจริงๆสภาพที่ทุกโบสถ์เจอก็คือว่าคน มากแต่คนก็ไหลออกมากเช่นเดียวกันเข้าทางประตูหน้า ทางประตูหลังเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีขบวนการของการสร้างสาวกแต่การที่บอกว่า ไปสร้างอีก12คนหรือตัวเราเอง การเป็น12คนของใครสักคนหนึ่งที่อยู่เหนือเรานี่ การสร้างที่จะทำให้ พระเจ้ามั่นคงนะคะรับรองเป็นการ ร่วมไม่ให้คนหนีหายเลยแหละ เนี่ยสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจก็คือ ให้เราทุ่มเทกับการจัด ก็อธิษฐานขอจากพระเจ้าให้พระเจ้าประทานทีมให้กับ ที่เราจะร่วมรับใช้พระเจ้านะคะแล้วก็ จุด3ผู้นำเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญทุกขั้นตอนของนิมิตผู้นำคือผู้เชี่ยวชาญในทุกขั้นตอนของนิมิตและอย่างที่บอกพระคัมภีร์ตอนนี้บทเรียนตรงนี้พูดถึงผู้เชื่อใหม่แต่คุณจะต้องเข้าใจเลยว่าพระเจ้ามองคุณว่าเป็นผู้นำในอนาคตนะคะดังนั้นเนี่ยเราเป็น แต่ละนิมิตของพระเจ้าในฐานะผู้นำเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ขั้นตอนของนิมิตอย่างละเอียดซึ่งนิมิตของ G12 เนี่ยก็มีแค่4 step เท่านั้น 1 เป็นนิมิตของการนำคนก็คือการประกาศและการเป็นพยานนั่นเองหลังจากนำเขามาแล้วเนี่ยขั้นตอนที่2ก็คือการผนวก นำเอาคนที่เรานำมาแล้วเนี่ยผนวกให้เขาเข้ากับ ผนวกให้เขามีประสบการณ์กับพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ผนวกเขาเข้ากับกลุ่มคนที่เป็นคนแบบวัยเดียวกันน่ะเยาวชนก็ให้ไปผนวกกับเยาวชนสตรีไปผนวกกับสตรีบุรุษไปผนวกกับบุรุษเราจะต้องมีกลุ่มคนคล้ายกลุ่มคนคือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเวลาที่เรานำเขามาเชื่อแล้วอ่ะต้องพยายามปรับหาให้เขาได้อยู่ในกลุ่มที่เขาสามารถเป็นตัวตนของเขาได้อย่างแท้จริงหลังจากผนวกแล้วประการที่3ก็คือเป็นเรื่องของการสร้าง เราจะรวมตัวกันหลวมๆไม่ได้การสร้างนี่แหละคือชั้นเรียนคือบรรยากาศของการสร้างสาวกในขณะที่คุณกำลังรับชมลิงก์ตรงนี้หรือว่าคลิปตรงนี้ก็เท่ากับคุณกำลังอยู่ในฐานะของการสร้างอ่ะเมื่อเราไม่ได้รับการสร้างเราก็จะไม่สามารถที่จะมีชีวิตในการเป็นพระพรได้ดังนั้นเนี่ยชีวิตคริสเตียนทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ในระบบของการสร้างนะคะอยู่ในระบบของการเรียนพระคัมภีร์ที่อย่างเฉพาะเจาะจงอ่ะและหลังจากสร้างเสร็จแล้วจึงสามารถส่งคนออกไปได้มีแค่4 step เนี่ยเวลาที่เราอยู่ในคริสตจักรเราก็ต้องรู้ว่าคริสตจักรกำลังทำสิ่งเหล่านี้นำคนผนวกคนสร้างคนแล้วก็ส่งคนออกไปในขณะที่คุณกำลังรับการสร้างเป้าหมายคุณจะต้องรู้ว่าวันหนึ่งคุณจะถูกส่งออกไปคนที่ส่งคุณออกไปไม่ใช่คริสตจักรแต่ก็คือพระเจ้าดังนั้นน่ะบทเรียนนี้ต้องบอกว่าเป็นบทเรียนชะตาชีวิตให้คุณรู้จุดมุ่งหมายพระเจ้าไม่เรียกเรามาเฉยๆพระเจ้าไม่เรียกเรามาเปล่าๆพระเจ้ามีวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงในชีวิตของเราแล้วก็ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าจะผนวกคนได้ต้องนำวิญญาณก่อนแต่ถ้าผนวกไม่ได้ก็สร้างคนไม่ได้การอบรมในชั้นเรียนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นโรงเรียนพัฒนาผู้นำถ้าเราไม่ฝึกอบรมก็จะไม่สามารถมีคนที่ถูกส่งออกไปได้นะคะดังนั้นพื้นฐานทั้งหมดอยู่ที่การนำวิญญาณดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการนำจิตวิญญาณนะคะและประการที่4ประการสุดท้ายนะคะประการที่4ประการสุดท้ายก็คือว่า ตัดสินใจที่จะเป็นผู้นำกลุ่มเซลล์ที่ดีที่สุดเอาล่ะในพระเจ้าท้าทายคุณนะคะในการที่คุณจะรับใช้พระเจ้าในการที่คุณจะส่งตัวเองออกไปในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเนี่ยไม่ต้องรอว่าโอ้โหจะมีใครมาเชิญเราไปขึ้นกล่าวคำพยานหรือคำเทศนาบนเวทีของคริสตจักรในเมื่อคุณสามารถสร้างเวทีด้วยตัวคุณเองได้วันที่คุณรับการเสริมสร้างแล้วเนี่ยพระเจ้าต้องการให้คุณมีภาระใจในการที่จะจัดตั้งกลุ่มเซลล์คริสตจักรที่ใหญ่ๆคริสตจักรที่เกิดผลคริสตจักรที่เติบโตล้วนเติบโตผ่านกลุ่มเซลล์ทั้งนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยตั้งใจให้วันนี้คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขยายกลุ่มเซลล์ในคริสตจักรของพระเจ้าไม่ต้องง้อทีมศิษยาภิบาลไม่ต้องง้อใครให้มาเป็นหัวหน้าเซลล์ให้คุณเลยนะคะคุณสามารถเป็นหัวหน้าเซลล์ได้ด้วยตัวเองอย่าหมิ่นประมาทศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณนะคะถ้าคุณรับการเสริมสร้างคุณเองก็สามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเกิดผลนะคะใน หลังจากจบเล่มที่2เนี่ยบอกแล้วว่า Destiny Class เนี่ยจะมีทั้งหมด4เล่มหลังจากจบเล่มที่2เนี่ยคุณจะเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าหลังจากนี้คุณจะทำอะไรแต่ก่อนที่จะจบเล่มอ่ะเป็นการวางรากฐานเอาไว้ก่อนว่าพระเจ้าต้องการให้คุณทำอะไรก็คือว่าในข้อที่ 4.1 นะคะสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจคุณก็คือว่าให้สอนในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสก็คือเวลาที่เรารับคำสอนจากพระเจ้าเนี่ยในขณะที่เรามาอยู่ในบทตรงนี้แล้วอ่ะเชื่อไหมว่าพี่น้องก็รับคำสอนจากพระเจ้ามาเยอะมากพอสมควรแล้วนะคะอะไรที่เรารับมาแล้วให้เราพยายามสื่อสารให้เราพยายามหนุนใจให้เราพยายามที่จะสอนต่อไปได้เลยนะคะฝึกเอาไว้ก่อนในแบบภาพของชีวิตส่วนตัวนะคะฝึกเอาไว้ก่อนในภาพของชีวิตส่วนตัวแล้วก็ 4.2 นะคะ มองให้เห็นว่าสมาชิกทุกคนในกลุ่มเซลล์สามารถเป็นผู้นำได้เอาล่ะแม้ว่าตอนนี้คุณยังไม่มีกลุ่มเซลล์เลยคุณยังไม่มีกลุ่มคนเลยก็ตามคุณต้องเริ่มจินตนาการว่าแล้วก็หมายเหตุเอาไว้ว่าคนกลุ่มนี้แหละที่ฉันจะอธิษฐานเผื่อเขาทุกวันและฉันจะรวบรวมเขาให้เข้ามาในกลุ่มเซลล์และฉันจะมองดูคนกลุ่มนี้เหมือนอย่างที่พระเจ้ามองดูฉันก็คือว่าทุกคนมีศักยภาพของการเป็นผู้นำผู้รับใช้พระเจ้านะคะแล้วก็ประการที่ 4.3 ค่ะกระตุ้นพวกเขาด้วยคำพูดของคุณดังนั้นเนี่ยคำพูดของเราเนี่ยสำคัญนะคะคือตอนนี้เรายังไม่เป็นหัวหน้าเซลล์สมมติเรายังไม่เป็นหัวหน้าเซลล์แต่เราต้องมองภาพตัวเองเป็นหัวหน้าเซลล์แล้วเราต้องมองภาพตัวเองในการที่จะสอนพระคัมภีร์คนอื่นหนุนใจคนอื่นอธิษฐานเผื่อคนอื่นเราต้องมองให้เห็นภาพของตัวเองว่าคำพูดของเราอ่ะมีผลกระทบต่อคนรอบข้างนะคนที่เรานำมาเชื่อหรือแม้แต่ตอนนี้เรายังนำเขาไม่ได้อย่างน้อยที่สุดอ่ะลองพูดเรื่องราวของพระเจ้ากับชีวิตของเขาอธิษฐานเผื่อเขารู้ไหมคะว่าถ้อยคำของเราอ่ะจะมีผลแล้วก็มีฤทธิ์อำนาจถ้าเราพูดถ้อยคำที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าเจอคนรอบข้างเจ็บป่วยเหรออธิษฐานเผื่อเขาสิเจอคนรอบข้างมีปัญหาแนะนำพระเจ้าให้กับเขาสิคะแล้วพระเจ้าจะกระทำฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านคำพูดของคุณแล้วก็ 4.4 นะคะ ให้ทั้งกลุ่มที่ให้ทั้งกลุ่มเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเป้าหมาย สมมุติว่าคุณมีกลุ่มแล้วก็แล้วกัน ให้ทั้งกลุ่มเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะ ดำเนินชีวิตไปสู่เป้าหมายอาทิเช่นเหมือนกับว่ามีปฏิบัติการแอนดูใช่ไหมคะใน1ปีเราจะอธิษฐานเผื่อ10คนแต่จริงๆ1ปีมันดูยาวเกินไปไงลองใน1เดือนแต่ละเดือนน่ะลองมีนิมิตที่เฉพาะเจาะจงให้ทุกคนเนี่ยอธิษฐานเผื่อใครสักคน10คนด้วยกันแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะนำใครสักคนหนึ่งนะตรงนั้นน่ะมาถึงทางของพระเจ้าแล้วก็ ประการที่ 4.5 หรือเมื่อกี้ย้อนไปให้สมาชิกของเราในแต่ละเซลล์เนี่ยได้มีส่วนร่วมตั้งเป้าหมายในการที่จะพิชิตนิมิตของคริสตจักรเป็นต้นนะคะแล้วก็ประการที่ 4.5 4.5 ใช่การทำสงครามฝ่ายวิญญาณ 4.5 ก็คือการทำสงครามฝ่ายวิญญาณคือถ้าปราศจากสงครามฝ่ายวิญญาณเราจะไม่มีโอกาสในการที่จะมีชัยชนะดังนั้นหนุนใจว่าในกลุ่มเซลล์ควรมีการอธิษฐานอย่างน้อยเจาะจงสัก30วันสำหรับบางเรื่องนะคะเจาะจงสัก30วันสำหรับบางเรื่องสมมติคนที่ตั้งกลุ่มเซลล์อยู่แล้วอ่ะเดือนนี้เรามาอธิษฐานเจาะจงกันไหมว่า จะมีผู้เชื่อใหม่เกิดขึ้นอย่างน้อย1คนภายในเดือนนี้อันนี้สมมุตินะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะประตูใจของคนจะเปิดออกเราอ่ะจะต้องอธิษฐานเผื่อใครสักคนอย่างเจาะจงแล้วก็ระยะเวลาของการแนะนำอ่ะประมาณ1เดือน1เดือนที่อธิษฐานอย่างเฉพาะเจาะจงคุณจะได้เห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ข้อ 4.6 หนุนใจว่าอย่าลืมเตรียมที่ว่างสำหรับคนใหม่ในการที่จะมาเข้าร่วมกลุ่มเซลล์ให้กับเราเสมอนะคะอันนี้เป็นภาพของความเชื่อแล้วก็หนุนใจว่าบางทีมันก็อาจจะดูเกินจริงหรือดูเกินเลยสำหรับบางคนแต่จริงๆไม่เกินจริงแล้วก็ไม่เกินเลยเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าคุณมีศักยภาพในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ลองนะคะในการที่จะมีนิมิตในการเคลื่อนการงานของพระเจ้าด้วยกันนะคะการเปิดเผยนิมิตในการปกครอง12คนเนี่ย พระเจ้ามีไว้สำหรับคนที่ปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ในสายธารแห่งการเกิดผลอย่างบริบูรณ์โดยเฉพาะคนที่ตัดสินใจนำนิมิตนี้ไปใช้อย่างสัตย์ซื่อใช้เวลาอย่างต่อเนื่องมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าคุณจะได้รับการฟื้นฟูเต็มที่ด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์แล้วในที่สุดน่ะพระเจ้าจะนำการฟื้นฟูมาสู่ชีวิตของคุณเองครอบครัวของคุณเองแล้วก็หน้าที่การงานของคุณรวมไปถึงการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยดังนั้นหนุนใจสำหรับนิมิตตรงนี้นะคะลองแม้ว่าเราจะเริ่มต้นเป็นผู้เชื่อใหม่ลองจินตนาการถึงการรับใช้ที่ไม่มีขอบเขตของเราแล้วก็สัตย์ซื่อในการทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จแล้วก็ หนุนใจนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่ก็ตามเนี่ยอะไรก็ตามที่เราทำในอาณาจักรนิรันดร์ มันจะมีผลกับเรานิรันดร์แต่อะไรก็ตามที่เราทำในอาณาจักรที่ชั่วคราวเท่านั้นเนี่ย มันจะไม่มีผลอะไรกับเราเลยดังนั้นเนี่ยเราดูแลชีวิตส่วนตัวของเราได้ไหมได้แต่อย่าลืมที่จะทุ่มเทแล้วก็ทุ่มสร้างชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณเพราะนั่นน่ะมันกำหนดนิรันดร์ของเรานะคะอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ที่จะเติบโตขึ้นในถ้อยคำนี้รู้จักจินตนาการมีความเชื่อในการที่พระเจ้าจะขยายขอบเขตขยายเขตแดนในชีวิตของเราอุทิศตัวถวายตัวในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ทรงเจาะจงเลือกสรรเราเพื่อสิ่งเหล่านี้ขอให้ผู้เชื่อทุกคนได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์และก็เติบโตขึ้นในทางของพระองค์มากขึ้นทุกวันลูกขอบคุณพระองค์ลูกจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนและพบกันในตอนต่อๆไปในสัปดาห์หน้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ